กลางตลาดเช้าอันคึกคัก มีแมวส้มตัวหนึ่ง ชื่อทองดี มันเดินโยกตัวไปมาเหมือนนักเลงเก่า แต่ตัวเหม็นสุดๆ เพราะชอบไปนอนในถังปลาเค็ม ใครผ่านก็ตะโกน โอ๊ย เหม็นอะไรเนี่ย แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวยังถึงกับเอาตะหลิวเคาะโต๊ะไล่ ไป ไปไกลๆร้านแม่เลยเจ้าแมวเหม็น เด็กๆในตลาดตั้งชื่อให้มันว่า เจ้าเหม็นฟิชซอส แต่ทองดีก็ไม่โกรธ มันยิ้มฟันหลอๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ก็ไม่มีใครรัก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะรักตัวเองก่อน ทุกวันทองดีจะเดินเก็บเศษข้าวจากจานที่คนกินเหลือ บางทีได้แค่ปลายข้าวเม็ดเดียว มันก็กินอย่างมีความสุข เพราะมันบอกกับตัวเองว่า ข้าวเม็ดเดียวก็มีคุณค่า ถ้าได้มาด้วยความพยายาม แต่ใครๆก็ยังหัวเราะเยาะมัน ดูสิแมวส้มตัวนั้นน่าสมเพชจัง แต่ทองดีไม่สนใจ มันแค่ยืดตัว ยิ้มแล้วพูดว่า ฮึม เดี๋ยวพวกแกจะเห็นว่าความเหม็นของเราจะเปลี่ยนโลกได้ จนวันหนึ่ง ทองดีแอบเข้าไปนอนในโรงเรียนกวดวิชา มีเสียงครูพูดจากลำโพง เรื่องวิธีคิดบวกและการพัฒนาตัวเอง มันฟังทุกคำอย่างตั้งใจ แม้ไม่เข้าใจทั้งหมด แต่มันจำได้ว่า ชีวิตจะไม่เปลี่ยนถ้าเรายังทำเหมือนเดิมทุกวัน รุ่งเช้ามันจึงเริ่มเปลี่ยนตัวเอง ทองดีลงไปอาบน้ำในบ่อปลา ปลาในบ่อตกใจหมด <laughs> แปรงขนด้วยกิ่งไม้ แถมเอาใบตองมาห่มเป็นผ้าคลุม มันตั้งใจจะเป็นแมวสะอาดตัวแรกของตลาด ระหว่างที่ทองดีเดินผ่านร้านขนม มีสาวเจ้าของร้านชื่อมะลิ เธอกำลังหาพรีเซนเตอร์ร้าน ทองดีรีบเข้าไปช่วยทันที ทั้งที่เหนื่อยและมือสั่น แต่ก็ออกมาได้ด้วยดี มะลิหัวเราะ แมวตัวนี้เก่งนะ ตั้งแต่นั้นทองดีได้ช่วยงานในร้านขนมทุกวัน ทั้งดูแลร้านและคอยต้อนรับลูกค้า จนมันเริ่มมีกลิ่นหอมของขนมอบติดตัวแทนกลิ่นปลาเค็ม ลูกค้าทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อ้าว เจ้าแมวส้มตัวเหม็นเมื่อก่อนนี่นา ตอนนี้ดูดีเชียว มะลิเห็นว่าทองดีฉลาดมาก วันหนึ่งเธอบอกว่า ทองดี เรามาทำแบรนด์ขนมของแมวกันเถอะ ทองดีไม่เข้าใจ แต่พยักหน้าแรงมากจนขนฟู พวกเขาสร้างแบรนด์ชื่อเมียวเมลต์ขายขนมอบสูตรพิเศษ กลิ่นหอมเหมือนขนมมนุษย์ แต่ปลอดภัยสำหรับแมว ทองดีได้เป็นพรีเซนเตอร์ ใส่ผ้ากันเปื้อนสีชมพู มีรูปปลาปักอยู่หน้าอก ไม่นาน เพจของพวกเขาก็ดังระเบิด มีคนแชร์คลิปทองดีนวดแป้งเป็นล้านวิว สื่อมาทำข่าว จากแมวเหม็นข้างตลาด สู่แมว CEO ทองดีมีเงิน มีชื่อเสียง มีบ้าน มีเตียงนุ่ม แต่มันไม่ลืมที่มา มันกลับไปตลาดทุกเดือน เอาขนมฟรีไปแจกพ่อค้าแม่ค้าที่เคยไล่มัน ทุกคนอึ้ง บางคนถึงกับร้องไห้ ทองดียิ้มแล้วพูดเบาๆว่า ถ้าวันนั้นพวกคุณไม่ไล่ ฉันคงไม่ลุกขึ้นมาสู้แบบนี้หรอก อย่าดูถูกใครเพราะกลิ่นหรือรูปลักษณ์ เพราะหัวใจไม่มีกลิ่น ทุกคำดูถูกคือเชื้อไฟ ถ้าเราใช้มันถูกทาง และจงจำไว้ว่า คนที่ไม่ยอมแพ้ต่อความเหม็นของชีวิต คือคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดในวันหนึ่ง